สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เราอาจจะได้เห็นศิลปิน บนบ้านฟ้าในการ โพสต์รูปและเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกล่าวโพสต์การระบาย เพื่อที่จะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นว่าเออฉันมีความรู้สึกตอนเนี้ยเป็นอย่างนี้เลย ความรู้สึกฉัน เป็นอย่างนี้ตอนนี้นะอะไรเงี้ยเออเป็นธรรมดาครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเพราะว่าเราก็เป็นบางทีเราเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็อยากระบายกับพื้นที่ของเราในส่วนของเราซึ่งมันไม่ผิดกฎหมายเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นณตอนนี้ก็คือทางคุณพัฒนันนะครับเขาก็ได้กล่าวว่า เมื่ออายุมากขึ้นจะค้นพบว่าผู้คนในชีวิตของเราเปลี่ยนไปเสมอๆคนไม่รู้จักกลายเป็นคนสนิท คนเคยสนิทอาจจะกลายเป็นไม่สนิทบางคนก็เข้ามาบางสิ่งก็หล่นหายเราไม่สามารถเก็บทุกสิ่งไว้ในชีวิตได้ แต่ทุกอย่างล้วนเป็นจิ๊กซอว์ของการเติบโตนะครับก็เหมือนกับว่าอะไรที่มันขาดหายไปเนี่ยนะ ก็อย่าไปโทษว่าเรารักษาไม่ดี เราคง ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับการทำความเข้าใจใหม่เนี่ยคือเรารับรู้ได้ว่าสิ่งของมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันมาตอนแรกเนี่ยคือมันสมบูรณ์ไงมันดูดีไงมันมีแต่ความสุขใช่ไหมพออยู่ไปนานๆเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันค่อยๆหายไปเหมือนจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆหายไปทีละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราจะหาบางสิ่งบางอย่างจากตัวจิ๊กซอว์เนี่ยมาต่อให้เต็มมาเติมให้เต็มได้ที่ไหนเพราะมันหายไปแล้วก็เหมือนกับอดีตที่คุณพลาดไปแล้วแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะคล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ต้องเข้มแข็งใช่ไหมเพราะว่าจิ๊กซอว์บางตัวเนี่ยบางทีเราต่อต่ออยู่เนี่ย ช่วงนั้นอาจจะชอบใช่ไหมครับแต่พอผ่านไปสิบปีแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ชอบต่อจิ๊กซอว์ก็ได้ เพราะอะไรเพราะหนึ่งอาจจะไม่ครบไม่รู้มันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเปรียบเทียบไงจิ๊กซอว์กับชีวิตคนนะครับอ่าอายุมากขึ้นจะพบว่าอะไรอ่ะ จะพบว่าเราแก่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ใช่พราวๆเนี่ยเขายอมรับว่าเขาแก่ขึ้นอายุ อ่ะประมาณว่าก็ยังไม่เยอะหรอกเนาะเราเท่ากันนะแพรวๆนะ <laughs> เราเท่าๆกันเราสามสิบแปดนะครับเออก็คือว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตปกติเลยนะใช้ชีวิตปกติผู้คนในชีวิตของเราคือเปลี่ยนไปเสมอจากคนที่อ่ะไม่รู้จักก็กลายเป็นคนสนิทก็เหมือนกับว่าอ่าในช่วงเวลาของแอดดิวนะขอคิดคิดต่างก่อนคือเราอ่ะมีความรู้สึกคือเมื่อก่อนเราก็ celebrate กับเพื่อน มีความสุขกับเพื่อนพอมันถึงเวลาที่ต้องอ่ะจากกันในช่วงเวลาทำงานออกมาทำธุรกิจส่วนตัวออกมาอยู่ในจุดของเราที่เราคิดว่าเราสบายใจกว่า มันก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ออกมาจาก safe zone เก่าๆเนี่ยออกมาคือรุ่งเรืองแล้วก็ดีกว่าเดิมทุกๆคนเพราะอะไรที่เป็นอย่างนั้นเพราะหนึ่งคือเราเติบโตขึ้นเรา เห็นความผิดพลาดในอดีตมากขึ้นนะครับ ตอนที่เราคิดตอนที่เราทำลงไป เอ๊ะทำลงไปได้ยังไงทำไมมันมันผิดพลาดขนาดนี้ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วจังอะไรเงี้ยมันเลยทำให้มนุษย์คนนั้นหรือมนุษย์ผู้นั้นเนี่ยมีความที่จะต้องการเก่งกว่าเดิม ต้องการที่จะหาเงินเยอะกว่าเดิม ต้องการที่จะเป็นเสาหลักให้ได้ดีกว่าเดิม และมั่นคงกว่าเดิมนี่แหละมันคือการปลุกพลังจากข้างใน มันคือ energy ครับเขาถึงบอกไงว่ามันสำคัญมากๆตรงนี้ มันสำคัญมากๆ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับสำคัญจริงๆนะ มันเกิดจากความคิดข้างในก่อน เมื่อเรามีความคิดข้างในเนี่ย เราสามารถที่จะทำมันได้ เพราะว่าความคิดเราดีแล้วเนาะเออแพรวๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยในชีวิตของเรา มันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนไม่รู้จักก็กลายเป็นคนสนิท ก็เกิดขึ้นได้เพราะการทำงานของเรา เรามี connection ดีๆ รู้จักกับผู้อยากผู้ผู้อยาก <laughs> รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่เออ นะ ทุกคนก็เข้ามาเพื่อที่จะแบบประมาณว่าเอออยากจะให้เราไปเล่นที่นู่นที่นี่ที่นั่น การจ้างนะครับ แล้วก็การคุยรายละเอียดในเรื่องของธุรกิจ เจอคนดีก็ดีไป เจอคนไม่ดีก็ไม่ดีใส่กันแหละ <laughs> คิดอะไรมาก เจอคนดีก็ดีไป เจอไม่ดีก็ไฟเลยนะครับนะ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าคุณมาหลอกฉันทำไมอ่ะ เออ คุณมาทำร้ายฉันทำไมล่ะ ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ ใช่ไหม <laughs> แล้วก็บางครั้งเนี่ย คนเข้ามาบางทีก็หล่นหายไปนะ เราไม่สามารถที่จะเก็บทุกสิ่งไว้ได้ ก็หมายถึงว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นใครก็ตามแต่ถ้าเข้ามาเนี่ย เข้ามาดีก็ดี ถ้าเข้ามาเพื่อหวังประโยชน์ก็ไม่โอเคนะครับ แต่เข้ามาแล้วเป็นประเภทแบบเออน้องซัน ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้นะครับ ขอแต่งงงแต่งงานทุกคนเห็น มันคือความกล้าของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะมองว่าน้องเป็นเด็กนะครับ แต่ความเป็นเด็กของมันอ่ะ มันกล้า มันกล้าที่จะเผชิญ มันกล้าที่จะทำในสิ่งที่มันอยากทำ แล้วมันก็ต้องทำให้ได้ ซึ่งมันก็ทำของมันได้นะซันเนี่ย ไอ้เจ้าซันมันเก่ง มันเป็นคนที่แบบมันฉลาด มันรู้ว่าวิกฤตตอนนี้คือทุกคน ให้ความสนใจกับแพรวแพรวกับซัน แพรวซันอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะใช้วิกฤตตรงนี้ในการที่จะบอกความรู้สึกไปเลยว่า ฉันชอบเธอ ฉันรักเธอ ฉันอยากแต่งงานกับเธอ รักแพรวพราวเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตะโกนกันไปก็ เออเห็นแล้วมันน่ารักของมันอะมันมีมุมความเป็นธรรมชาติ ดูจริงใจแบบไม่เฟกนะครับ ในความจริงใจของซันเนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยพยกแม่ยกเนี่ยรักในตัวของน้องนะครับ ในในตัวของมันเนี่ยมันเป็นคนดี เป็นคนกตัญญูคนหนึ่งเลยแหละนะครับ ส่วนแพรวพราวเนี่ยเขามองออกนะสามสิบแปดครับ มองไม่ออกได้ยังไงผ่านประสบการณ์มาขนาดนี้ เขาก็มองออกเพราะว่าเออน้องเขาเข้ามาดี น้องไม่เคยทำร้ายใคร น้องมีแต่ช่วยส่งเสริมให้ เอส เอ็น พี เจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วสิ่งที่น้องทำความสามารถของน้องมี บางคนยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ยทำไมลิเกคนนี้ทำไมหน้าหวานจังทำไมแต่งหน้าออกมาแล้วสวย ดูดีมากๆเลยจน อ่า ได้มา ร้องคู่กันมาอยู่ด้วยกันเหมือนกับการเป็นพระเอกนางเอกเป็น อ่า เกี้ยวพาราสีกันอย่างเงี้ย มันก็คืองานที่แบบเออนางเอก support พระเอก พระเอก support นางเอก ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาลิเกของพ่อพระเอก พระเอกและลิเกแพรวๆก็มาช่วยเป็นนางเอก ซ้อมกันไปซ้อมกันมากลายเป็นว่า ฉันทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะไม่มีใครที่แบบมาเมื่อก่อนมาเมื่อก่อนมาแล้วทำไม่ได้ เมื่อก่อนมาแล้วรู้สึกว่าฉันทำไม่เป็น ถ้าได้ฝึกซ้อมได้ขยันที่จะทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ อย่างแพรวๆเนี่ยเขาก็ฝึกซ้อมกับน้องซันใช่ไหม อะไรที่ดีไม่ดีอ่ะก็บอกกันไปแก้ไขกันไป จนทำให้เกิดเรื่องราวความรักที่ดีขึ้น แล้วก็จนกลายให้เกิดเป็นอ่า เอส เอ็น พี นะครับ สองคนนี้ก็เลยมีความผูกพัน และความผูกพันเนี่ยมันเป็นตัวก่อกำเนิดให้สองคนรักกัน เนี่ยคือจุดเริ่มต้น พอรักกันเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าไว้ใจกัน อ่า แพรวไป support วงแสงทองบ้าง บางครั้งนางก็ไปเองนะ ไอ้เจ้าซันเนี่ยมันขับรถมันไปของมันเองเลย มันไปหาแพรวพราวไปเซอร์ไพรส์เลย เนี่ยนี่คือสิ่งดีๆ ไม่ให้พูดกับต่อๆไปได้ไงอะครับ มันก็ต้องพูดต่อๆกันถูกไหมครับ เออ นะ และสุดท้ายก็คือเป็นคำคมของนางอะแหละ นางก็พูดประมาณว่าเมื่ออายุมากขึ้นจะ ค้นพบว่าผู้คนในชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนไปเสมอ อ่ะเปลี่ยนจริงๆครับ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ต้องค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คนไม่รู้จักก็จะกลายเป็นคนสนิท คนเคยสนิทก็อาจจะไม่สนิท บางคนเข้ามาบางสิ่งก็หล่นหาย เราไม่สามารถเก็บทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะว่าทุกอย่างล้วนเป็นจิ๊กซอว์ของการเติบโต ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา ไม่ต้องไปฟริกมากๆนะฮะ ปล่อยไปเลยใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับ อะไรที่ใช่ก็ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็ออกไป แต่สุดท้ายท้ายสุดพวกเราก็ยังคงรัก เอส เอ็น พี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอให้เธอเนี่ยมีแต่ความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ